เพื่อนๆวันนี้เรามาเน้นทำวิธีการ ไดร์ผม คนที่ต่อผมมานะคะ ให้ดูง่ายแต่ก็สะดวก ก็คือเทคนิคของการ ไดร์ผมต่อ ก็คือเราต้องเป่าผมให้แห้งนะ เป่าให้แห้งเลยโคนอะ่ะ เพื่อต้องการให้ไดร์ผมมันง่ายๆ และหลังจากนั้นเราก็จับเป็นช่อเล็กๆ พอประมาณ แล้วก็ไดร์ลงมา มันจะเป็นการที่แบบง่ายมากกับการที่แบบว่าเวลาเราไดร์ผมต่อนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ผมอาจจะดูยุ่งยุ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ยุ่งอย่างที่เราคิดนะเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าการที่จะไดร์ผมต่อไดยังไงให้มันดูง่ายๆ โอเค เดี๋ยวมาดูกันจ้า นี่นะคะเราก็จะประมาณนี้ จับช่อประมาณนี้แล้วเราก็ไดได้เลย มันจะง่ายมากเลยสะดวกด้วยจ้ะ ง่ายๆ แล้วก็เร็ว ตอนแรกทุกคนจะคิดว่า อ่า การไดร์ผมต่อนี่โอ้โหมันมันยากมาก แต่จริงๆมันไม่ยากอย่างที่คิดนะ ถ้ามีเทคนิค นี่ค่ะ เราจับช่อประมาณนี้ อ่า ช่อแรกเราก็ผ่านไปแล้วนี่ช่อที่สองนะคะ อ่า ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วผมอาจจะติดนิดนึง แต่เราก็ใส่ตัวบำรุงไปแล้ว มันก็จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ เป็นไงคะ นี่ไดร์เสร็จแล้วผมน้องเขาสวยอยู่แล้ว ผมต่อสวยอยู่แล้ว มันก็เลยไดร์ง่าย สิ่งสำคัญคือต้องเป่าผมโคนให้แห้งนะคะเพื่อนๆ การไดร์ผมต่อนะเพื่อนๆ คือเราจะต้องเก็บผมที่เราของจริงไว้กับของที่แบบเป็นตัวต่อ เราต้องแยกกัน ไว้นะ อย่าให้มันแบบว่ามาผสมกัน ไม่งั้นมันจะยุ่งยาก เพราะฉะนั้นคือเราต้อง จับเป็นช่อแล้วก็เก็บผมที่มันของของของลูกค้าที่ผมแบบดีๆ ที่ไม่ได้ต่ออ่ะ เก็บไว้แล้วก็แบบ เราก็มาไดร์ไอ้ส่วนที่แบบว่าผมต่อออกมาก่อนแล้วก็หวีให้มัน ให้มัน เรียงเส้นกันนิดๆแล้วมันจะง่ายนะคะ